ก่อนจะทำขนมนะคะนำใบตองมารนไฟจนขึ้นเงาค่ะ แล้วนำไปตากแดด 1-2 วันก่อนนำมาห่อขนมนะคะ ส่วนผสมของขนมจ่ามงกุฎนะคะ แป้งข้าวเหนียว 1 ถ้วยตวง น้ำใบเตยครึ่งถ้วยตวง กะทิหัวผสมหาง 1 ถ้วยตวง เมล็ดแตงโมคั่ว 10 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวง และใบตองสำหรับห่อขนมค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำใบเตยนะคะ น้ำตามด้วย กะทิค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายนะคะ เกลือ คนให้ส่วนผสมของน้ำตาลทรายละลาย แล้วก็เกลือละลายค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำส่วนผสมนำลงกวนไฟอ่อนค่ะ จนมีลักษณะข้นหนืดนะคะ เราจะกวนให้มีลักษณะข้นหนืดนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เราจะกวนขนมเป็นเวลา1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ เมื่อเรากวนขนมครบ1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะนำขนมมาตักใส่ใบตองค่ะ ใบตองนี้จะผ่านการรีดแล้วนะคะ ตัดใบตองเป็นหกเหลี่ยมค่ะ จากนั้นวางเมล็ดแตงโมคั่วไว้ที่หน้าขนมค่ะ จากนั้นทำการห่อค่ะ นำไม้ตัดตัดค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นำไปตากแดด1 วันนะคะ ตากแดดครบแล้ว1 วันค่ะ
งามจริงจ่ามงกุฎใส่ชื่อดุจมงกุฎทอง เรียมรำคำหนึ่งปองสะอิงน้องนั้นเคยยน